โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับธนธนชูชัยยั่งครับกับเช้านี้เราอยู่กันที่วังตะกอนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้บ้านหน่อยกลางป่าใหญ่นะครับเมื่อวานก็ได้ทักทายนะครับในส่วนกิจกรรมของ วันเรกไปแล้วนะครับไฮไลท์สำคัญของวันนี้ก็จะจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับที่จะนำเรียนไปกับเพื่อนๆแต่เอาละนะครับเช้านี้บุคคลสำคัญที่จะเข้ามาในเทปนี้นะครับแล้วก็เป็น ตอนกำเนิดนะครับของเครือข่ายรักป่าสร้างคนแปดสิบสี่ตำบลวิถีพอเพียงนะครับพี่ๆก็กำลังนั่งกินกาแฟกันเพื่อเช้าๆนะครับตื่นมาถึงก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับก็อยากให้พวกเรานะครับได้รู้จักสาบตีไปตีมาก้องแต่ละคนนะครับเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสื่อสารเราได้รู้จักกันนะครับเจอหน้าได้ทักทายนะครับได้ เคารพนะครับแล้วก็เรียกว่าเกิดมิตรภาพนะครับผ่านคลิปวิดีโอสั้นๆที่เราพยายามทำมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวพี่ๆก็ในเทปนี้มีใครกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้จักกันซึ่งที่ท่านแรกเลยครับ
ครับสวัสดีครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณน้องทนนะนะแล้วก็พี่น้องที่ติดตามเพจนี้อยู่ตลอดนะครับ เอ่อผม ชำนาญบึงดินนะครับซึ่งเป็น รุ่นก่อตั้งรุ่นแรกนะครับตอนนั้นขึ้นชื่อของโครงการรักป่าสร้างคนแปดสิบสี่ตำบลวิถีพอเพียงนะครับภาคใต้เราก็มีอยู่ยี่สิบเอ็ดตำบลนะครับกระจายอยู่ในหลายจังหวัด มันของผมโซนนู้นสายบางหาสายอันดามันเนี่ยเมื่อบางหานี่จะมีอยู่ตำบลเดียวเพราะเราใช้ท่านของตำบลเนาะใช้ท่านตำบลเป็นเป็นท่านของพื้นที่ปฏิบัติการ อันกว่าที่เราจะได้มารู้จักได้มาร่วมกันไม่ว่าทางกระบี่ไม่ว่าทางสงขลาทางสตูลนะครับทาง นครศรีธรรมราชเนี่ย เออก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกันที่ว่ามาพูดมาคุยกันตกลงปลงใจกันว่าเออเราจะขับเคลื่อนเรื่องวิถีพอเพียงนี้ไปด้วยกัน ฉะนั้นเดิมเรามีความรู้สึกผูกพัน ผูกพัน ผูกพันโดยเรื่องของการทำกิจกรรมเรื่องของการพบปะพูดคุยเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรื่องของการเสริมเติมแต่งเนี่ย เหมือนกับพี่น้อง ถ้ามาพนาวันนี้นะเหมือนว่า พอเห็นหน้ากันเห็นเจอกันไม่ว่าต่างเฟซต่างไลน์ต่างไหนกันเนี่ย มันมีความรู้สึกอบอุ่น นะครับได้แลกเปลี่ยนได้พูดคุยมีถึงอบอุ่นอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ เป็นท่านของสังคมไทยเนาะเป็นท่านของสังคมมันเราจริงคนตายสังคมมันเราถ้าตั้งเล่สังคมตายก็เราก็เล่นั่งลุงเนาะเราจะได้เห็นตัวประกอบอะไรต่างๆนี้มันครบหลากหลาย พี่น้องเรานี่เมื่อนั้น นะครับวันนี้เนี่ยเรามีนัดกันที่วังตะโก ปีละครั้งแล้วก็ เอ่อ เอ่อถ้าโอนกันไปเรื่อยว่าเออใครที่จะไปในเขตอันดามันไปในเขตใต้โน่นในเขตบนนี้ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้ไปพบปะเรียนรู้ได้พลัดกันเป็นเจ้าภาพได้พลัดกันเลี้ยง นะครับพอมีเปน้อยเดียวกันเราก็ไปกันได้แล้วนอนตรงไหนก็นอนตาม ตามที่มีตามที่เห็นอันนี้คือเป็นสิ่งที่ เรามีความรู้สึกผูกพันกันในในเครือข่ายของ คนวิถีพอเพียงมันณวันนี้เรา ก็ได้มี เพื่อนนะครับเราได้มีพี่น้องขึ้นมาเพิ่มขึ้นครอบครัวใหญ่ขึ้น นะครับเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นก็นี่ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ ที่สังคมของคนที่ใช้วิธีบ่เพียงเนี่ยได้ขยับขยายก็ได้สร้างฐานได้ขยายผลอันนี้เป็นเป็นเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะ เอ่อเป็นความภาคภูมิใจของเรานี่มาจากปริกดูมาจากระเดาดูใช่ไหมนัดพบกันวันนี้ก็วันนึงปีหนึ่งครั้งหนึ่งที่วันนัดพบกันเป็น ได้มากินรวมกันได้นอนรวมกันได้มาทอดบทเรียนได้มาสรุปผลกันได้เนี่ย แต่ว่าในปกติแล้วเราก็จะมีการประชุมเรามีคณะทำงานเป็นเครือข่าย นะครับเป็นเครือข่ายระดับภาคเครือข่ายระดับโซน คณะทำงานตรงนี้มันจะติดต่อสัมพันธ์กันอยู่ได้ตลอดฉะนั้น ก็ดีเนาะ ดีดีดีใจดีใจที่ได้พบเพื่อนนะครับโดยเฉพาะที่นี่แหละวังตะกอ เคยมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเนาะพอเราเดินทางวันนี้มันสิบสี่สิบห้าปีแล้วคือไม่ไม่ใช่ถ้าเรานับว่านานก็นานแต่ถ้าว่าคิดบางทีแป๊บแป๊บมันคือแป๊บแป๊บมันเนาะอันนี้คือความความรู้สึกในความผูกพันตรงนั้นขอบคุณน้องธนาต้นนะครับที่มานั่งพูดคุยกับพวกเรา
แป๊บเดียวก็แป๊บเดียว
นะครับจะมีอะไรก็ได้ค่อยเราเปลี่ยนกันต่อไปกันนะ
โอเคครับอีกครั้งหนึงแหละครับเดี๋ยวผมเอานี่
ครับอันนี้ได้ไหม
ครับได้ครับ
ครับผมกับ สมพรบุญแก้วนะครับแต่ก็ส่วนมากก็จะเรียกบังมัดนะครับ ก็อยู่สะเดานะครับบ้านผมก็ ชายแดนมาเลยก้าวไปไม่ไกลสิบกว่ากิโลก็ถึงนะตรงนั้นนะครับเป็นกึ่งป่ากึ่งเมืองตรงนั้นนะครับเพราะว่าผมเองอยู่ เป็นเขตอบต
อืม
ถึงอ่า ในเขตอบตพอหลุดมานิดเดียวก็เป็นเมืองเลยอ่าเป็นเมืองด้านนอกตัวก็ดูเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ครบเม็ดทุกอย่างเหมือนกัน
ครับ
อันแต่ส่วนผมมันอยู่ในป่าเขตเป็นเขตป่าทั้งนิดนะเป็นเขตยังเป็นบ้านๆอยู่เลย
ครับ
แต่ว่าเยาวชนบางที่เราอ่า อีบอกให้เขาพอเพียงจริงๆมันก็ มันอยาก
อืมโดยเฉพาะพื้นที่นะครับอ่า
อยาก อ่าโดยเฉพาะพื้นที่เพราะว่ามันมีตั้ง ชนบทมีตั้งเมืองและเมืองกับเมืองมันจะเมืองธรรมดาละเมืองชุดๆเมืองกับภูเก็ตแรงว่าภูเก็ตแหละความความเจริญตรงนั้นนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มี
อืม อ่าอ่า ครับ
ต่างอาบายามุกต่างทุกไม่ไหวอย่าง
อ่าครับครับ
ต่าง นะครับ ถึงผมเองในโครงการแหละรักป่านี่ผมมันคุยกับน้องตอนเช้าเนี่ย
อ่าครับ
ผมเองไม่ไม่คาดหวังอะไรมากมายแต่ผมกว่านึงในพบปีในพบเพื่อน
อืม
ถึงโครงเพื่อนเราทุกคนที่เราคบมาในโครงการปตทที่เราสัมผัสนี่นะครับในไปที่ตำบลเรานี่ มีแต่ความจริงใจแต่มันบอกน้องตอนเช้าตอนเราคุยกันนะครับ เพื่อนนี่ไม่สามารถสื่อพวกเราได้นี่นี่คือความจริง นี่เหมือนผมนี่กับ ถ้าไม่นั่นจริงง่ายผมมาพันกับผมไม่มาถ้าไม่เดี๋ยวว่าใจนะเราก็ยุ่งภารกิจต่างๆนะแต่โดยความจริงใจกับบ้านกำนันเฟดนี่แต่มานี่ ไม่ต้องให้สักบาทก็เรามาเหมือนบ้านพี่กำนันจัดเราก็เราไปอยู่บ้านนั่นแหละครับ
ครับ
เป็นความรักแต่ว่า บอกอยากหลังๆนี้เนาะมันมันอยาก มัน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 อยู่ในหัวใจจริงๆครับ ตั้งแต่รุ่นแรกเลยเริ่มคบมาต่างคนต่างนะผมบอกเลยว่าคนนึงรวยคนนึงจนก็ไม่มี กฎเกณฑ์ไม่มีเส้นกันเลยของเรานี่มันมือกันแม็ดนั่นครับถึงมันหายหายคนตะมันนี่นะนอนตรงไหนก็ได้ป่าเปลพุ่น อันนึงก็ป่าเปอันนึงก็เรามากันได้เลยครับ
ครับ
นี่ผมบอกว่า อีกอย่างเราได้ได้เหมือนกันเผื่อมันเป็นเป็นเป็นภูมิคุ้มกันของเราในเมื่อเรานี่สามารถไปทำงานได้ด้วยแต่ว่าเราแข่งแกร่งจากกลุ่มของเรานี่แหละ ได้ความรู้จากคนนู้นนิดคนนี้นิดเราพาไปปรับใช้นะครับ ไม่ว่าแต่เรื่องพลังงานเนาะเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องทุกหลายๆเรื่อง เหมือนผมเล่าจากตอนต้นแล้ววันนั้นผมปลูกผัก ผมปลูกผักสลัดนี่แหละครับปลูกในในแปลง ถึงความคิดผมวันนั้นนั้นพอโควิดก็ปิดเลยขายไม่ได้ พอขายไม่ได้ผมก็คิดเอ๊ะทำพือว่า บังเอิญคงไม่ให้ออกไปไหนก็ล็อกพื้นที่นั้นบอกกลัวคนออกจากมาเลด้วยแต่ผมเอาพักกันไปแจกเมื่อแต่ลาวน้องตอนเช้านะครับคนเดียวไม่เคยทุกข์กันเลย กับดีกันเม็ดลบเม็ดลาวโอ้ไม่ทุกข์เรื่องการเมืองแต่ก็ดีกันเม็ดโปรได้เราพักไปให้ตรงนี้จะได้ที่เพราะว่า
อนุภาพของการให้
อ่าการให้ซึ่งเราก็ได้ความรู้ตรงนี้ได้ได้ไม่ได้ความรู้คือเรามีจิตสำนึกในเรื่อง
อืม อืม
ไปที่ตำบลเราเนี่ย เอาละมึงไม่โทษกับกูแต่กูให้มึงนี่ก็มันลำบากมันก็น้ำท่วมมันมาคนรวยกับมัน มันต้องข้อข่าวกลงเรากินนั่นแหละถึงมันยัง
ก็คือบังคับก็เหมือนกับว่าอ่าสังคมของเครือข่ายเนี่ยมันล้อมเรื่องความรู้สึกเราอะนะให้เรื่องของความพอเพียงก็ดีครับเรื่องของการให้ก็ดีนะ
ครับ ครับ อ่ามัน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 อยู่ในใจเราตรงนั้นแหละมันไม่ไม่ต้องใครซ้อนเราในใจนะครับ
อ่า ครับอืม
ถึงในเขตตรงนั้นของเราสะเดานี่เขาจะเข้มว่ากว่าเพื่อนวันนั้นเรื่องโควิดนะเพราะเขากลัวอพยพนี้มาจากนู้นบางปักปิงมันเขาตรวจเข้มนี่
ครับ
ถึงเลยไปไหนกันไม่ได้มันก็ล็อกตายเลย แต่พอเราพักไปให้แม่เขากันเฉียกข้างหน้าตั้งกาเวียตัวนึงมันถึงตั้งพักไงตั้งพักไงน้ำมันผืดขวดนี่กับพักนี่ตักโล่นี่
อืม
จากหน้าเด็กเขาเดี๋ยวไม่ค่อยอันเขายิ้มถึงที่หน้าเขายิ้มตรงนั้นที่คนเดียวไม่เคยโทษกันแล้วหลายปีพอยิ้มเราเช้าว่าลบมาถึง
ก็อยู่
สบายใจนะ
หายเหนื่อยโอ้ตึงตึงผมบอกตึงคุยกับเมียว่าคุยกับแฟนว่า นี่ถ้าเราค่ายเสียท่าเด็กนู้นตั้งไงก็โม้ได้เลยว่าที่เราคนนี้เขาเมาไปแจกอยู่แล้วนะครับ นั่นแหละคือคือคือ คือความรักป่าของเราที่เราอยู่กันครับ
ครับแต่ถึงบังครับอ่าถามต่อไปอีกนิดหนึ่งครับว่าเดี๋ยวถามพี่จำนันด้วยนะกลบไปด้วยว่าเอ้ยความคาดหวังหรือเรามองอนาคตข้างหน้าใช่ไหมครับเพราะเราเนี่ยรุ่นบุกเบิกเลยนะครับมองใน
ครับ
คนรุ่นใหม่ก็ดีหรือว่าติดทางของของอ่ารักป่าเนี่ยครับจะอยากให้เห็นไปปั่นปรือหรือว่าอยากให้เป็นแบบนี้นะครับส่วนไหนที่รักษาไว้ส่วนไหนที่อยากให้เปลี่ยนหรือหรือหรือมุมมองเป็นยังไงครับ
ไม่คนหลุดไหมผมก็มองมานี่แหละเขานึงเก่งโซเชียลมั้งนึงเราไม่เก่งโซเชียลมาเนี่ยเพราะว่าจะได้ดีกว่ารุ่นผมนะครับแต่ท่านต่อจากนี้นะครับ
อืม อืม ครับ
แต่เราพยายาม อ่าให้มีคุณธรรมเหมือนรุ่นพีพีไว้ไปเนี่ยถ้ามีคุณธรรมกันมีโซเชียลมีกันมีกันผมเชื่อเลือกเกินว่าไปได้ได้มากนี่
อ่าอ่า อ่าครับ
มันแข่งขันกับไอ้อื่นได้แต่ลูกอำใจลูกอยู่มั่วมั่วมันผือเราก็ยังอยู่ได้นี่ ครับแต่วันนี้รุ่นเรามันโซเชียลไม่เก่งทุกอย่างไม่เก่งเรื่องของมันนั่นนะแต่ว่าเราเราทำกันด้วยด้วยแรงกายหรอกเดี๋ยวนี้ของเขามีแรงกายกันมีโซเชียลกันคงจะไปไกลแน่แหละอาจจะเป็นต้นแบบไปคนอื่นนั่นก็ได้ผมว่าความคิดผมมันนะมันน้องนี่มาผมโอเคแล้ว
<laughs> ครับ ครับ
ดุนไหมมันมันแข็งนี่ผมว่าเรามันตรงนั้นได้แต่ว่าผมเน้นว่าไอ้เรามีคุณธรรมเหมือนรุ่นนี้แต่ถ้าเรามีคุณธรรมกันมี มันเบื่อมีพลังกันตรงนั้นผมว่าไปได้ไกล
อ่า
สิ่งสำคัญคุณธรรมนี่นะมันเราอยู่กันนี่แหละเนี่ยความรักกันนี่แหละไอ้รักกันอยู่แบบนี้อย่าเดี๋ยวทิ้งอย่าอัน
อ่า
เชื่อใจกัน
เชื่อใจกันครับ นี่นะผมเล่นกับน้องเยติมานี่เป็นคนน้องไม่มานะ
ครับ
เราทำตั้งแต่ปีนู้นนะหนึ่งสู่เช้าไม่มีหนึ่ง
ครับ
หลักเหล็กขโมยหน่อยจะยิบเอาของปีนั้นตั้งป้าวันนี้ไม่มีไม่มีทางเลยไม่ได้ตั้งเลยไม่ไม่ให้เด็กกลุ่มเรานั่นคือเอ๊ะ
แต่ถ้าถ้าลืมเดียวไปถึงบ้านก็ดูเลย
เขาควักมานี่คืออะไรก็เรียกว่าใจมันแข็งกัน
อ่าครับ อืม
บ่ใจแข็งอ่ะมันอย่างอื่นทำได้ไหมนี่ นี่นี่นี่คือคือที่ผมบอกว่า ที่บรรยายยากเรื่องนี้ว่าว่าเนี่ยว่าคุณธรรมของมูเรามันมันมันมีมากกันที่ทำตรงนี้เนาะมันมันคว้างมันบอกไม่สู้กันผมเนาะ
อ่า
คือคือมันผมบอกแล้วมัน
ถึงความรักกับแรกพี่จำได้เองอะผมมันจะเป็นญาติได้กันแต่รักกันห่วงกันมันกำนันเวทนี่
อ่า
เป็นผมบอกแล้วตัวเป็นได้ต่างเพื่อนครับผมต่างปีต่างครูที่สอนผม
ครับผมนะ
ครับ นี่เรื่องจริงเลยครับ
โอเคโอเคครับพี่จำได้แล้วครับอยากควักได้ที
ครับครับน้องยัด อ่า
อ่าครับอ่าได้ได้
เออถ้าถ้าเราพูดพันนี้เราเรื่องนี้มันมัน
ได้ครับ
มันใหญ่
มันเหตุเหตุปัจจโยนะนะพระบานะคือมันมีเหตุไง
เออ ครับ
เหตุที่มันก่อเกิดด้วยเพราะเรา บารมีของพ่อหลวง
ใช่ใช่ใช่
อืม
นี่คือคือหัวใจดีบอกเรามันมันจองมันจับแล้วก็ทื่อยึดทื่อซึ่งเรา เอามาปฏิบัติ ฉะนั้นเอ่อณวันนั้นที่มันก่อเกิดนะมันก่อเกิดโดยการผูกโยงจิตใจเข้าด้วยกันก่อน คือผูกโยงจิตใจหมายถึงว่าก่อนที่เราจะมารวมกันทั้งหมดทั้งทั้งยี่สิบกว่าตำบลเนี่ย มันถูกตั้งคำถาม อ่ามันถูกให้ข้อมูล มันถูก เคลียร์แล้วเคลียร์ใจแล้วว่าเออนี่ใจเรามาทางนี้เนี่ย
เราเหมือนกันผมว่า เราเราเหมือนกันเรา
อันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่มันมันเราจะเห็นอยู่บ่อยๆโดยจะเอา ไม่ว่าหลักการทรงงานหรือวิธีคิดของหลักปรัชญาได้ต่างๆที่มาผสมผสานกันเลยเรื่องเนี่ยมันมันมาจากหัวใจตรงนี้ ฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนตอนนี้ไม่ว่าภาคใต้ไม่ว่าต่างประเทศที่อยู่ในเครือข่ายเราเนี่ย
อ่า
ใจหนึ่งเดียวก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย ใจหนึ่งเดียวที่เราเราเรานับถือที่เราเชื่อว่าเราต้องสร้างต่อเราต้องช่วยเราต้องทำเรื่องนี้ก็ได้ให้มันเกิด การมาปฏิบัตินะซึ่งเราในฐานะเป็น เขาเรียกว่าคิดทำนำเปลี่ยนนั้น มันมันมันทำให้เอาเรื่องเหล่านี้มาสร้างให้เกิดขึ้นเดี๋ยวก็ถ่ายทอดไปให้ลูกๆฉะนั้นในการสร้างต่อเนี่ยผม เอ่อเมื่อก่อนก็เราเริ่มมีความรู้สึกว่าอยากเนาะในการที่จะดึงคนในการขยายผลแต่ณวันนี้มันไม่ใช่แล้วโลกโซเชียลมันไปไกลพอไกลไปไกลพับประกอบกับวิกฤตที่มันเกิดขึ้นในประเทศเราในบ้านเราและก็ในต่างประเทศที่มันเห็นอยู่ ว่าความลำบากมันคืออะไรผมว่าสิ่งเหล่านี้มันมันเป็นผลผลดีนะ มันเป็นวิกฤตเมื่อเราเชื่อว่าชุมชนไหนที่ไหนนะ ถ้าเกิดวิกฤตในชุมชนนั้นจะพัฒนาเร็ว
อื
พอมันจะมีผู้นำโดยธรรมชาติขึ้นมามันจะมีคนที่เออรู้ถึงความลำบากพอรู้ถึงความลำบากปั๊บมันต้อง เตรียมตัวของมันเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งนั้นณวันนี้ เหมือนผมเองผมผมไม่ได้นักใจได้เนาะ
ครับ
แต่เราคิดว่าเราจะจะจะในฐานะที่ มีประสบการณ์ในส่วนหนึ่งที่ได้เห็นได้นั้นมา แล้วเราจะช่วยกันออกแบบช่วยกันคิดผลือว่าทำผลือจะให้ดึงคนทำผลือจะให้คนรู้ทำผลือที่จะให้เรื่องนี้มันเข้าไปอยู่ในใจคน นะครับฉะนั้นโดยเฉพาะส่วนตัวผมเนี่ยผม ในวันนี้ที่ผมทำงานปากประชาสังคมแล้วเนี่ยนะ หลักก็คือว่าสามสถาบันหลักเนี่ยผมไม่ทิ้ง แล้วก็จะยกเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นนะ
อ่าครับ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยถือว่ามันอยู่คู่กับแผ่นดินไทย ฉะนั้นเราจะใช้ประโยชน์เราจะดำรงไว้เราทำรงไว้มันอยู่ที่เราต้องช่วยกันออกแบบ มันไม่ใช่ว่าเอา ดันทุรังอะไรหลายๆเรื่องนี่มันต้องมันไม่ใช่แต่มันดูที่การออกแบบทุกติ๊กทุกติ๊กแก่คนนี้แบบนี้คนนี้ไปนะกลุ่มคนนี้นะเดี๋ยวจน นั่นโดยเครื่องไม้เครื่องมือและวิธีของคนปัจจุบันนี่มันไปไกลเลย แต่ก่อนเราส่งจดหมายอยู่เราเดี๋ยวนู้น แต่มานี้มันไม่จ่ายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันรู้หมดเลยอันนี้ถือว่าเป็น เป็นเครื่องมือที่จะนำมาใช้ในการสร้างตัวเรื่องนี้ได้เดี๋ยวเมื่อตามบอกคนรุ่นใหม่มันตามมาเมื่อรุ่นเมย์ไปนี่ โอเคเลย สามารถที่จะเชื่อมโยงสามารถที่จะมองทะลุปุโปง รับมรดก <laughs> ที่พอปลูกฝังไว้ที่สังคมปลูกฝังไว้ที่พรรคพวกที่ นับถือปลูกฝังไว้ที่มันมันต่อยอดไปได้เลยฉะนั้นคนเรานี่มันจะมีมากขึ้นมากขึ้นผมเชื่อว่านะเพราะว่าโลกนี่มันเร็วเกินไปนะเร็วมากเร็วมากในการที่จะสื่อสารนะเชื่อว่า
ครับ
เครือข่ายเราเนี่ยจะจะใหญ่ขึ้นโตขึ้นจะมีศักยภาพขึ้นนะครับฉะนั้นคนสามรุ่นอย่างน้อยๆสามรุ่นขึ้นรุ่นเขา รุ่นที่เข้ามาสัมผัสอยู่แต่รุ่นที่จะเข้ามาเนี่ยมัน ไปกันได้นะผมเชื่อตรงนี้เนาะ
โอเคครับ <laughs> ผมฟังแล้วเพลินเลยนะครับเพื่อนๆครับตั้งแต่เช้าเลยนี่คืออ่าส่วนหนึ่งนะครับของบุคคลที่เข้ามาร่วมงานแล้วก็เป็นส่วนเกณฑ์สำคัญนะครับที่เขาอยู่มาตั้งแต่อ่า ตั้ง รกรากกันเลย <laughs> ก็ว่าได้นะครับในเครือข่ายรักษาสร้างคนเป็นที่ตำบลวิถีพอเพียงครับผมฟังจากผีบางมัดแล้วเนี่ย บอกถึง ความรู้คู่คุณธรรมนะครับเน้นย้ำว่าวันนี้เนี่ยสังคมจะเดินไปได้เนี่ยจะก้าวไปได้เนี่ยความเข้มแข็งหรือความมั่นคงอยู่ที่คุณธรรมอยู่ที่การปลูกฝังนะครับเรื่องราวพวกนี้เรื่องราวดีๆที่ผีก็พยายามเนี่ยครับถ่ายต่อส่งต่อแล้วก็ในส่วนของผีชำนาญก็ได้ ให้ความสำคัญนะครับกับการ ยึดเหนี่ยวนะครับสร้างสถาบันหลักนะครับเป็นแกนในการขับเคลื่อนในแกนของการสร้างพลังแล้วก็คนเราเนี่ยครับต่อสู้มาตลอดระยะเวลาเกือบยี่สิบปีนะครับมาถึงวันนี้ได้แล้วก็ผมเป็นคนที่โชคดีคนหนึงครับที่มีโอกาสได้พบหน้าเจอตาแลกเปลี่ยนวิถีชีวิตคมคิดนะครับต่างๆครับพี่ๆเขา ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายรักป่าสร้างคนแปดสิบสี่ตำบลวิถีพอเพียงและเพื่อนๆที่รับชมรับฟังเราอยู่ก็เชื่อว่าข้อมูลนะครับของการสร้างของทีมมานะครับแล้วก็ความหวังในสิ่งที่เราจะไปข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับที่ปลุกพลังคนพอเพียงนะครับปลุกพลัง งานชุมชนนะครับเนี่ยครับคนคุณภาพกับเทพคุณภาพสำหรับเช้านี้นะครับฝากเพื่อนๆติดตามพวกเรานะครับอาจจะมีเนื้อหาและรายละเอียดในในในงานมหกรรมนะครับสามวันนี้ให้กับเพื่อนๆเพิ่มเติมนะครับสำหรับเช้านี้ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังเรามาโดยตลอดขอบคุณพี่ๆที่เข้า มาให้ข้อมูลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ